นี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ มาดูความดกมะม่วงแก้วขมิ้นกัน อันนี้เป็นมะม่วงไคเทอร์ ลูกยังไม่โตเพิ่งจะติดผล อ่อน นี่อันนี้ถูกใจมากเลย มะม่วงแดงจักรพรรดิ อายุประมาณ1 เดือน อันนี้เต็มที่1 กิโลนะครับ ส่วนนี้คือมะยงชิด นะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ลูก ถือว่ามีความดกอยู่นะครับต้นนี้ มะยงชิดนะครับมะยงชิด พันทูลเกล้านะครับมะยงชิด สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับมะม่วงไคเทอร์นะครับ หรือคงไคเทอร์มะม่วงไต้หวันนะครับ สำหรับของผมปีนี้เพิ่งปลูก สิงหาคมนี้จะครบ2 ปีนะครับ เพิ่งให้ผลผลิตปีแรก เห็นแล้วชื่นใจสีสวยมากเลยนะครับ ลูกก่อนหน้านี้สุกไปแล้ว เห็นพ่อแม่ผมบอกว่ารสชาติดีมากนะครับ ลูกนี้ถ้าให้ประมาณน้ำหนักก็น่าจะสักโล2 ขีดขึ้นไปนะครับ ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้สำหรับมะม่วงกิมหงนะครับ อายุประมาณสัก 40 วันได้นะครับสำหรับ2ลูกนี้ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันกับมะม่วง ไคเทอร์เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมโปรดปราน ต้นนี้ ติดผลใหญ่มากเลยนะครับ ลูกเมื่อกี้ลูกที่เพิ่งเด็ดไปลูกแรกนะครับ โล7 ขีดได้ เดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะครับ ติดผลนี้จนกิ่งเซเลยนะครับ ตอนนี้ ครับเรามาดูกันต่อนะครับ สำหรับมะม่วงกิมหงที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ รุ่นแรกนะครับที่ได้เก็บผลผลิตมาแล้วลูกนี้เนี่ยครับความยาวถ้าเทียบกับ ขวดน้ำขวดโค้กนะครับขนาด 1.5 ลิตรครับผลก็จะประมาณนี้เลย เป็นที่ถูกอกถูกใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ โล7ขีดได้นะครับพอดีมีส่วนที่โดน พวก หอยทากหรือว่าหนูแทะไปนะครับเกือบประมาณขีดเหมือนกันนะครับ สำหรับลูกนี้ แต่ก็สวยครับเป็นที่ถูกอกถูกใจชื่นชอบครับของ คุณพ่อคุณแม่นะครับแม้แต่ตัวผมเองก็ยังปลาบปลื้มอยู่ไม่ใช่น้อยสำหรับผลผลิตปีแรก